เท้าชา ต้นคอ ปวดหัว คอบ่าไหล่เนี่ยคือปวด แล้วก็เลยไป search ที่อาการเป็นแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผลปรากฏว่าเป็นอาการอะไร
ใช่ ตรงตรงเป๊ะเลยคือปลายประสาทอักเสบ พอ search เข้าไปแล้ว U Core เนี่ยเด้งขึ้นมา สั่งมากินได้ครึ่งกระปุก ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอาการแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะ วันนี้นะคะชิวอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะชิวได้รับเกียรตินะคะ มาสัมภาษณ์ลูกค้าคนสำคัญค่ะ เพราะเคสนี้นะคะเป็นเคสเกี่ยวกับบ้านหมุนค่ะ แล้วก็มีอาการของปลายประสาทอักเสบร่วมด้วยค่ะ แต่ว่าปัญหานะคะและอาการต่างๆนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้ลูกค้าเล่าด้วยตัวของเขาเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยเล่าอาการนะคะ แล้วก็แนะนำตัวนะคะ ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
จ้า ดิฉันอายุห้าสิบสามนะคะ จ้า คือตอนแรกอ่ะมีอาการบ้านหมุน แล้วก็เจ็บหน้าอกเจ็บแบบจี๊ดเลย
เจ็บมากไหมคะ
เจ็บ เจ็บแป๊บๆอ่ะ
ค่ะ
มันเจ็บแป๊บๆ แล้วก็มือชา เท้าชา
อืม
ต้นคอ ปวดหัว ใช่ คอบ่าไหล่เนี่ยคือปวด
อืม
คือแบบมันไม่โอเคอ่ะ
ค่ะ
ใช่ ก็เลย
มันมันมันเจ็บนานไหมคะพี่ดา
เจ็บพอแบบพอเรานอนหรือว่าเราคือตอนหายใจไม่เจ็บนะแต่ว่าพอเรานอนหรือเราเอี้ยวตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเจ็บเจ็บแป๊บๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ คือเจ็บจนเรารู้อะว่ามันเจ็บอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยไป search กลัวเป็นโรคหัวใจก็เลยเข้าไป search ดูว่าโรคหัวใจมันมีอาการอะไรอะไรแบบนี้ใช่ แล้วเราเป็นอาการแบบเนี้ยคือคืออะไร
ค่ะ
ใช่ แล้ว U Core ก็เด้งมาอีก
ยังไม่ไปโรงพยาบาล
ใช่ยังไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
แต่ search อีก ค่ะ
ยูคอเด้งมา
ค่ะ
ก็เลยดูว่าอาการแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
add เข้าไปเจอคุณอู
ค่ะ
ใช่ ก็เลยถามคำถามยิงคำถามเลย
ค่ะ
ยิงคำถามเลยว่าพี่อาการเป็นแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผลปรากฏว่าเป็นอาการอะไร
ใช่ ตรงตรงเป๊ะเลยคือปลายประสาทอักเสบ
อืม
เพราะว่าอาชีพของพี่ด้าคือเซลล์
ค่ะ อ๋อ
เซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์ ออกงานตามเมืองทองธานีไบเทคบางนา
อื ม
ต้องยืนตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่ม
อืม
เดินหาลูกค้า ยืนเรียกลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
จะนั่งก็ตอนที่ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในบูธแล้วก็เปิดบิล
ค่ะ
present อะไรแบบนี้เท่านั้น
อืม
ใช่ คือทำงานเก้าวันก็จริงแต่ว่าใช้ร่างกายเยอะประกอบกับอาชีพของพี่ด้าด้วย
ค่ะ
มันทำให้ตึง มันทำให้ตึง
ใช
ใช่
่
แล้วก็เจ็บหน้าอกอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลย
อืม
search เข้าไปก็สั่งมา ถามจนละเอียดแล้วว่าอาการอย่างนี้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  คุณอูก็ส่งมา
ค่ะ
ใช่ ส่งรายละเอียดมาใช่
ค่ะ
สั่งเลย หนึ่งกระปุกแรกคือกินไป แล้วก็แบบว่าคือยังกังวลอยู่นะ ยังวิตกกังวลอยู่ถาม
ค่ะ
ถามคุณอูทุกวัน
ค่ะ
คุณอูพี่ด้าจะตายไหม จะตายไหมคะเนี่ย
มีความกังวลใจในช่วงแรก
ใช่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 จะตายไหมมันมีเคสอย่างพี่ด้าไหมคุณอูคุณอูบอกว่ามีพี่ด้ามีค่ะมีเคสอย่างพี่ด้าพี่ด้าไม่ต้องตกใจนะพี่ด้าค่อยๆคือทานเช้าทานเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็พี่ด้ายกขาขึ้นนะก่อนก่อนนอนอ่ะก่อนจะหลับอะไรแบบเนี้ยยกขาขึ้นนับหนึ่งถึงสามสิบ
อืม
อ่านั่นแหละ ทำอย่างเคร่งครัดเลย
ค่ะ
อ่ากินไปกระปุกแรกพอกระปุกที่สองเริ่มที่สองคืออาการมือเท้าชาเนี่ยหายไปแล้ว
อ่า พอเริ่มกระปุกที่สอง
หายไปแล้ว ใช่ใช่หายไปแล้วแล้วก็หน้าอกเนี่ย
ค่ะ อือหือ
หาย
ค่ะ
แต่ก็มีแบบนิดนึงตอนแรกหนึ่งกระปุกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแล้วก็สั่งสองแถมหนึ่งมา
ค่ะ
อ่าสองแถมหนึ่งมาเริ่มเริ่มกระปุกที่หนึ่งใช่ไหมคะกระปุกที่หนึ่งมือเท้าชาหายไป
ค่ะ จ้ะ
อ่าแล้วยังอยู่ เจ็บหน้าอกนิดหนึ่งพอกระปุกที่สองเรานับกระปุกที่สองนะของเซตสองนะกระปุกที่สองของเซตสอง
จ้ะ
หายแล้ว หายแล้ว
อืมค่ะ
ตึงอะไรแบบนี้คือยังมีอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
นิดหน่อยเท่านั้นแต่ว่าหน้าอกหายมือเท้าชาหาย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้นะคะ อาการที่หลงเหลือยังมีอะไรอยู่บ้าง
ไม่มีไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
และยังทานอยู่ไหมคะพี่ดา
ยังทานอยู่เหลือสองเม็ดสุดท้ายพอดีเลย
ค่ะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราเรามี
<laughs> ใช่
Balance U Core มาให้พี่ดาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ พี่ดาคะเชลขอถามพี่ดานิดนึงค่ะ ว่าถ้าสมมติว่ามีลูกค้านะคะ ที่มีปัญหาเป็นปลายประสาทอักเสบ หรือมีอาการบ้านหมุนแบบพี่ดาเนี่ย อยากจะแนะนำเขายังไงดีคะ
อยากอยากให้เปิดใจอะค่ะอยากให้เข้ามาเข้ามา
ค่ะ
search ดูก่อนก็ได้ดูว่า Balance U Core เนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปัญหาที่ที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันตรงกันไหมและให้เปิดใจอะค่ะคือพี่ด้าแนะนำไปหลายคนนะแนะนำไปหลายคนเพราะว่าคนที่ทำอาชีพเดียวกับพี่ด้าเนี่ยเขาเป็นไงเพิ่งแนะนำไปสี่ห้าคนเนี่ย
อืม เออ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นให้เขาเปิดใจเพราะว่าส่วนผสมของยูคอ Balance เนี่ยปลอดภัยค่ะการันตีเลยว่าปลอดภัยเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแบบว่าพวกสารอะไรเลยอ่ะมันเป็นสมุนไพรอะค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันทำให้พี่ด้ามั่นใจ
ค่ะ
ใช่มั่นใจแล้วก็แบบว่าสั่งซื้อมาโดยที่ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบ
ไม่มีข้อกังขาอะไรเลย
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ Balance U Core เต็มสิบพี่ได้คะแนนเท่าไหร่คะ
สิบบวกค่ะ
โอ้สิบบวกไปเลยนะคะโอเคค่ะ
สิบบวกบวกเลยค่ะใช่ใช่ค่ะจ้ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้ะแล้วก็คือขอขอขอบคุณนะคะ Balance U Core
ค่ะ
ไว้ณที่นี้ด้วยที่ทำให้พี่ด้าเนี่ยคือสุขภาพดีขึ้นใช่แล้วก็คุณอูบอกว่า
ได้ค่ะ
คุณอูก็ก็กินเหมือนกันเวลาแบบว่าออกต่างจังหวัดออกหาลูกค้าบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอูก็ทานเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
รู้สึกดีใช่ค่ะจ้ะ
ได้ ได้ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการนะคะแบบพี่ด้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหมุนนะคะ หรือว่าปลายประสาทอักเสบนะคะ ก็สามารถทักมานะคะ สอบถามได้ที่เพจได้เลยนะคะ เพราะว่า Balance U Core ของเรานะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจมูกข้าว ที่มี gamma oryzanol ช่วยรักษาสมดุลประสาท และบำรุงสมอง น้ำมันงา ที่ช่วยลดสารการก่อการอักเสบในร่างกาย น้ำมันงาขี้ม่อนที่มีโอเมก้า สาม ที่จะช่วยซ่อมแซมระบบประสาทและสมอง และสารสกัดอื่นๆนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มภูมิ ลดการอักเสบ และช่วยให้ร่างกายนะคะ แข็งแรงดีขึ้นนะคะ เหมือนกับที่พี่ด้านะคะ ได้ทาน Balance U Core นะคะ แล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้ามากเลยที่มาเป็นเคสมาเป็นวิทยาทานนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเจอกับทางออกนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ใครนะคะ ที่ประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้ามากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ